ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ
รายการ Time Machine มาย้อนอดีตไปดูเส้นทางของเบส เจ้าของเพจลงทุนศาสตร์ และลงทุนศาสตร์ PODCAST หรือที่หลายคนรู้จักเขาภายใต้นามปากกา นายพินต้า
สวัสดีครับ ชื่อว่าเบสครับ กิติศักดิ์คงคาเป็นเจ้าของเพจลงทุนศาสตร์ครับ follower ของลงทุนศาสตร์ Facebook เนี่ยจะอยู่ที่ 750,000 นะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็นกลุ่มอีกประมาณ 150,000 ครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็น LINE อีกประมาณ 150,000 ครับ รวมๆแล้วก็ประมาณ 1 ล้านกว่า user ครับที่ติดตามอยู่ วันนี้วันที่ 11 ธันวาคม ปี 2563 ครับ 30 ขวบหน่อยๆ 10 ปีที่แล้วก็อายุ 20 ปี น่าจะปี 3 นะครับ อยู่ที่คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วกัน ตอนนั้นเป็นนักศึกษาเต็มตัวเลยครับ เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำอยู่ในชีวิตทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นนักเขียน นักลงทุน อินฟลูเอนเซอร์ podcaster หรือว่านักเขียนบทละคร นักแปลหนังสือเนี่ย ไม่ได้อยู่ในจินตนาการของเราเมื่อ 10 ปีที่แล้วเลย สักอย่างเดียว 10 ปีที่ผ่านมาจุดที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตน่าจะประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ เป็นช่วงที่คุณพ่อเสียชีวิตนะครับ แล้วก็พี่ชายป่วยหนักนะครับ แล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ตอนนั้นลงทุน แล้วก็ขาดทุนไปประมาณ 30 ล้าน ถ้ากล้องนี่สามารถ pan ออกไปได้เนี่ยจะเห็นระเบียงอยู่นะครับ ก็เป็นระเบียงที่ผมเคยไปยืนอยู่ แล้วก็คิดว่าจะกระโดดลงไปดีหรือเปล่า แต่โชคดีที่วันนั้นไม่ได้ตัดสินใจกระโดดลงไปนะครับ ก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ประมาณ 1 ปีเต็มครับ รักษาจนหายดี น่าจะเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิต แต่ก็เป็นความแย่ที่ให้อะไรกลับมามากมายเหมือนกันครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือการที่ผมกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้ลองมาทำอะไรตาม ความฝันตาม passion ตัวเองอะไรเงี้ยนะครับ แล้วผลที่ได้ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างดีในระดับหนึ่งที่ผมมีความสุขกับมัน อีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันดีมากก็คือผมยังไม่ตายด้วยแหละนะครับ ผมก็ยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ ถ้าผมได้ส่งข้อความกลับไปหาตัวเองเมื่อ 10 ปีที่แล้วได้ ผมจะบอกเขาว่า วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขมาก ถึงแม้ว่าผมจะต้องผ่านชีวิตที่ย่ำแย่เจ็บปวดหรือผิดหวังมากแค่ไหน แต่มันก็เป็นวันที่ดีจริงๆอ่ะมันเป็นชีวิตที่ดีจริงๆ ดังนั้นคืออย่ายอมแพ้ สิ่งสำคัญคืออย่าตายนะ อยู่จนถึงวันนี้เพื่อที่จะได้เห็นตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาได้ถึงวันนี้หรือจะได้เป็นอะไรแบบนี้นะครับ ผมค้นพบว่าผมไม่มีอะไรจะกลับไปแก้ไข เพราะว่าผมรักตัวเองในทุกวันนี้มาก คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตทุกวันนี้คือชีวิตที่ดีนะ ดังนั้นถ้าเรากลับไปแก้ไขอะไรสักอย่างในอดีตอะผมว่าผลิตผลในทุกวันนี้จะไม่ใช่คนเดิม ผมเชื่อเรื่อง Butterfly Effect นะครับ ผมเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยมีเหตุผลอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เกิดเสมอ แล้วไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ย่ำแย่แค่ไหน แต่มันสร้างเราเป็นเราทุกวันนี้ ถ้าถามว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้เป็นสิ่งที่ชอบที่สุดหรือเปล่า ผมก็จะตอบว่าชอบที่สุด ตัวผมในทุกวันนี้เป็น best version ของตัวเองเสมอ คือผมได้ทำสิ่งที่รักเสมอ ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่รักและไม่มี passion กับมันมากพอ มันจะประสบความสำเร็จไม่ได้ ดังนั้นก่อนจะทำอะไรสักอย่างก็เริ่มต้นจากสิ่งที่รักดีกว่าครับ ทุกวันนี้คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือเปล่า หรือยัง ถ้ายังเมื่อไหร่นะครับ ผมบอกอย่างนี้ว่าเป้าหมายชีวิตผมมี2แบบครับ มีเป้าหมายระยะใกล้กับเป้าหมายระยะไกล เป้าหมายระยะใกล้เนี่ยบางทีเราก็มีความฝันว่าอยากมีหนังสือสักเล่ม อยากมีผลงานไปทำละคร หรือว่าอยากลงทุนศาสตร์เติบโตกว่านี้ พอร์ตเท่านู้นเท่านี้เนาะ แต่เป้าหมายระยะไกลเนี่ยคือผมไม่มีนะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้ว เพราะว่าผมก็ใช้ชีวิตอย่างที่ผมอยากจะใช้ คนอื่นอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าสำหรับตัวเองแล้วมันก็คือประสบความสำเร็จในแบบของตัวเองแล้วครับ อยากร่วมงานกับใครที่สุด ถ้าตอบแบบกวนประสาทนิดนึงผมอยากร่วมงานกับตัวเองมากเลยอะผมรู้สึกว่าผมอยากจะแบ่งตัวเองเป็นสัก10ตัวแล้วก็นั่งทำงานในแต่ละอย่างเช่นเฮ้ยคนนี้ไปทำลงทุนศาสตร์อย่างเดียวคนนี้ไปทำ PODCAST คนนี้ไปทำธุรกิจที่บ้านคนนี้ไปทำนักเขียนนิยายคนนี้ไปทำบทภาพยนตร์คนนี้ไปทำบทละครคนนี้แปลหนังสือผมอยากจะมีโรงงานของตัวเองอะแล้วก็มีตัวเองสัก10ตัวแล้วก็นั่งเรียงกันแล้วทุกคนก็ทำงานในแบบใดแบบหนึ่งของตัวเองโดยที่เราไม่ต้องมานั่งจัดสรรชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตัวเราที่ผ่านมาผมคิดไว้หลายคำมากตอนที่จะตอบเนอะไม่ว่าจะเป็น passion หรือเปล่านะครับชีวิตหรือเปล่า ความฝันหรือเปล่านะครับสุดท้ายผมให้กับสิ่งที่เรียกว่าเวลานะครับเพราะว่าข้อจำกัดหนึ่งเดียวที่ทำให้ผมต้องเลือกที่จะทิ้งโอกาสบางอย่างในชีวิตไปแล้วก็เก็บบางอย่างในชีวิตไว้นะครับดังนั้นเนี่ยโจทย์ของผมใหญ่ที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องของเวลาเนี่ยว่าเรามีเวลาอยู่เท่านี้เราจะบริหารชีวิตยังไงให้เราสามารถมีชีวิตที่มีความสุขได้ด้วยแล้วก็สามารถทำงานที่เรารักที่สุดได้ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ10 ปีข้างหน้าชีวิตจะเป็นยังไงธุรกิจจะเป็นยังไงการงานจะเป็นยังไงผมว่าเป็นคำถามที่แบบ โคตรยากเลยอะคือผมถามตัวเองว่าเฮ้ย10 ปีข้างหน้าเราจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าวะผมแค่อยากทำธุรกิจให้อยู่รอดได้มีการเติบโตในระดับมาตรฐานเพราะผมเชื่อว่าถ้ามันไม่มีความสุขผมจะไม่ทำดังนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ย เราโตแล้วอะเราแก่แล้วอะเราเอาชีวิตแบบที่เราอยากมีอยากเป็นดีกว่า ซึ่งผมคิดว่า10 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างนั้น ถ้าต้องพูดกับตัวเองใน 10 ปีข้างหน้าเป็นอายุ 40 ก็จะบอกว่า เฮ้ย มึงต้องเหนื่อยแน่ๆ ตัวมึงในอายุ 30 เนี่ยรู้ว่า ตัวเองในอายุ 40 จะไม่ทำอะไรที่ง่ายกว่าเดิม หรือว่าจำเจซ้ำซากผมจะต้องทำอะไรอีกแน่ๆ ที่จะต้องเป็นความท้าทายในชีวิตแล้วมันจะต้องยากลำบาก แต่อย่าลืมชีวิตในอดีตว่าผ่านอะไรมาบ้าง อย่าลืมว่าตัวเองเคยประสบความสำเร็จอะไรมาบ้าง มันยิ่งใหญ่มาก ในชีวิตหนึ่ง แล้วมันก็เยียวยาเราในวันที่แย่ที่สุด ดังนั้นผมก็คงแค่บอกตัวเองว่าเฮ้ย มันจะเหนื่อยแหละ มันจะทรมาน อย่าลืมกลับมามองอดีตแล้วกัน อดีตมันก็มีความดีงามในแบบของมันเองครับ ผมเชื่อว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ยากอีกปีหนึ่ง แล้วก็เป็นปีที่ท้าทายกับ self-esteem ของตัวเองมาก ถ้าจะให้พูดอะไรสักอย่างกับตัวเองก็อยากบอกว่า เลือกแล้วก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เลือก ไม่ว่ามันจะยากจะเหนื่อยจะลำบากก็จงยอมรับซะ เพราะว่าในวันที่เราเลือกมันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราเลือกแล้ว ดังนั้น ก็ลงมือทำซะ แล้วก็เรียนรู้กับชีวิตไปครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST